Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
สำหรับส่วนกลางยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีในส่วนของโซนสระว่ายน้ำแล้วก็สกายการ์เด้นค่ะ ซึ่งเฟิร์นจะพาไปชมอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปชมห้องกันก่อนเลยค่ะ
สำหรับห้องไซส์นี้นะครับจะเป็นห้องไซส์ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตรครับ ความพิเศษของที่นี่นะครับก็คือได้ฝ้าเพดานสูงถึง สองจุดเจ็ด เมตรเลย
Every day is shining.
และโซนครัวนะคะก็มีมาให้พร้อมบิวเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะทุกคน ก็จะมีในส่วนของตัวเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ อันนี้มีมาให้เป็นมาตรฐานของทิก้าเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เก็บของนะคะ อันนี้วัสดุของเราเนี่ยพรีเมียมมากๆ และที่สำคัญนะคะ เป็นแบบ soft close ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยกันกระแทกได้ดีนะคะ เวลาที่เราเก็บของเนี่ย อันนี้ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆค่ะ ในส่วนของซิงค์ล้างจานอันนี้ก็มีมาให้เป็นของทิก้าเช่นเดียวกันค่ะ
Bright. In your eyes, I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream.
และระบบเปิดปิดไฟของห้องเรานะครับใช้เป็นระบบ smart home ครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะสั่งการเปิดปิดไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดภายในห้องเลยครับ
Never wanna wake and see.
และห้องนี้นะครับเป็นห้องไซส์ สามสิบห้า ตารางเมตรครับมีขนาดใหญ่ขึ้นมากว่าห้องที่แล้วเลยครับผม ส่วนเคาน์เตอร์ครัวนะครับบิวมาเป็นรูปตัว L ใช้เป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าเป็นโต๊ะกินข้าวนั่นเองครับ
Every day shining bright. In your eyes, I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this.
โซนนี้นะครับจะมี built-in ตู้เก็บของเพิ่มมาให้นะครับ จะมีทั้งชั้นเก็บของแล้วก็ชั้นเก็บรองเท้าด้านล่างเลยครับผม และห้องนี้นะครับเป็นห้อง one bed plus ขนาด สามสิบเก้า ตารางเมตร พร้อมห้องอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะทำเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องนอนเล็กก็ยังสามารถทำได้ครับผม
Every moment just me and you.
ส่วนวัสดุนะครับก็เหมือนกันกับ สอง ห้องที่แล้วเลยครับ แค่โซน built-in ครัวเนี่ยจะแยกกับโต๊ะกินข้าวนั่นเองครับผม
Feels like a dream. Never wanna wait, it seems.
มาถึงส่วนกลางอย่างสระว่ายน้ำชั้นบนสุดกันบ้างค่ะ
With you, I can go so far. Every day shining bright. In your eyes, I see the light.
ตอนนี้เฟิร์นและไปนะคะ ก็พาทุกๆคนเนี่ยชมห้องกันหมดครบทุกห้องแล้วนะคะ ชื่นชอบห้องไหนก็สามารถเมนมาบอกกันได้นะคะ
หรือท่านไหนสนใจเข้าชมโครงการนะครับ ก็สามารถติดต่อข้อมูลทางด้านล่างไว้ได้เลยครับผม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะคะ วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ